สวัสดีวันที่ สอง พฤษภาคมนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ น้องๆก็กำลังประกอบเตียงนะคะ ซึ่งเตียงของเราเนี่ยส่วนใหญ่นะจะเป็นเตียงแบบถอดประกอบเท่าที่เห็นอยู่ในก็คือเราจะยิงน็อตไว้แค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ อันนี้อ่ะ เป็นเตียงขนาด หก ฟุตแบบโมเดิร์นนะคะ น้องเขาก็จะประกอบแบบนี้เวลาไปบ้านลูกค้าก็จะขนกันไปแบบนี้มันก็จะมีชิ้นส่วนเนี่ยประมาณ สิบสอง ถึง สิบสี่ ชิ้นส่วนนะคะ อันนี้เป็นหัวเตียงนะ อันนี้เขาเรียกว่าพนังข้างเตียงนะคะ ส่วนอันนี้เป็นคานเตียง แล้วก็อันนี้เป็นในส่วนของปลายเตียงนะคะ อันนู้นก็จะเป็นพื้นเตียง พื้นเตียงก็จะเป็นไม้สักแท้เช่นกันนะคะ ทั้งหลังเนี่ยมันก็จะเป็นไม้สักแท้ทั้งหมดเลย แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วมาดูว่าประกอบเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะคะ โอเคแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ อันนี้คือประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มันจะสูงจากพื้นห้องเอ่อยังไม่ได้วัดนะคะ อันนี้คือที่นอนขนาด หก ฟุตนะคะ คุณผู้ชม อ่า โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านใดที่สนใจก็โทรมาได้เลยนะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง แปด เจ็ด หก หนึ่ง เก้า เพิ่มเพื่อนจากเบอร์โทรโดยใช้เบอร์โทรอันนี้เลยนะคะ หรือว่าอีกอันหนึงก็จะเป็น ไลน์ Official นะ แอท ที อี เอ เค นะคะ คุณผู้ชมค่ะ สวยงามแต่ว่าอันนี้เรายังไม่ได้เก็บงานนะคะ ฝุ่นเยอะนิดนึงนะคะ อ่า แล้วก็อันนี้เป็น ด้านหลังเตียงนะคะ อ่ะหมอนมา พบกันที่ร้านนะคะ ติดถนนราชพฤกษ์นนทบุรีนะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ